Three, two, one.
ยินดีฮับต้อน อ่อนซ้อนผู้มายาม เปงจานนครลือนาม ตำนานบั้งไฟพญานาค สู่อีสานบ้านเฮา
โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม บ้านโนนโพทอง ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย สีประจำโรงเรียน สีแดงสีดำ คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ผู้เรียนมีคุณธรรม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน โดยมีนางสาวจันเจ้าทุดปอ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน กิจกรรมที่เกิดขึ้นในโรงเรียน การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน การนิเทศติดตามและการเตรียมความพร้อม วันไหว้ครู เยี่ยมบ้านนักเรียน วันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ วันต่อต้านยาเสพติด วันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ การซ้อมแผนเผชิญเหตุ หนี ซ่อน สู้ กิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุอัคคีภัย กิจกรรมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณและลงนามถวายพระพรชัยมงคล วันแม่แห่งชาติ กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับชุมชน กิจกรรมวันอาสาฬหบูชาและกิจกรรมวันเข้าพรรษา การคัดกรองการอ่านการเขียนและคิดเลขเป็น วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตรวจคัดกรองสายตาทันตกรรมและรับวัคซีนป้องกัน การตรวจทันตกรรม และการพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนมาตรฐาน บูรณาการศาสตร์พระราชา สู่การจัดการเรียนการสอน ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ